มีการขว้างใส่กันได้ด้วยอ่ะ เอาขี้โกงมาก เดี๋ยวรีบออกดีกว่า เดี๋ยวมันหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ย นี่ไง เอะที่ไหนวะ อ้ายเจอแล้ว โตชิโรว่า โอ้ยหนีไปไหนมาเนี่ย อืม แม่นแล้ว อืม อยากเจอเพื่อนมากแต่ฉันอะไรเนี่ย ไม่ <laughs> รู้ แปลได้มั่วมาก ขอเวลาก่อนเดี๋ยวจะไปหัดแปลค่ะ เฮ้ย อย่าทิ้งเราไว้คนเดียวนะ เดี๋ยวต้องไปหาไฟมาจุด หนังสือไฟใช้หมดเกลี้ยงแล้วด้วย โอ้ตายแล้ว โยได้มาแล้ว ตอนนี้ไม่มีไอเทมที่ต้องใช้ได้นะคะ เพราะงั้นเดินไปเรื่อยๆก่อน หนังสือไฟค่ะที่ต้องเก็บไว้ให้ดี อ่า เจอที่ล่องหน เจ๋งเลย เพราะ monster ตัวอื่นจะมองไม่เห็นเรานะคะ เพราะงั้นโจมตีเลยค่ะ อ้าว น่ะแม่มดเต็มเลย นี่แน่ พลังของชาวบ้านเขาแต่ดันโจมตีเราเจ็บกว่าคนอื่น นี่ไง เจ๊ได้แล้ว อ่า ทีนี้เรากลับไป อ้าว โอเคมาทางนี้ก็ได้ อ้าว มันบอกมีไอเทมอีกแล้วอ่ะ จะไม่ค่อยได้เล่นนานมาก เฮ้ย โจมตีหมู่ เจ็บนะยาย เดี๋ยวเหอะ ได้อะไรวะ โอ้ อันนี้ไม่จำเป็นเลยไม่เอา อ่ะ ถึงทางออกแล้ว เอาไปแล้วแหละ อุ้ย ทางน่ากลัวขึ้น อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวต้องเอาอะไรออกสักอย่างหนึ่งก่อน เอาอันนี้ใช้เลยแล้วกัน นี่ เราได้รู้กับดักมีที่ไหนบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวเหยียบไปแล้วแย่เลย อ่า เป็นเรื่องที่ดีที่เจอกล่องพวกนี้ อันนี้ก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์ก่อน เพิ่มเข้าไปตั้งนิดนึงแน่เฮ้ย อันนี้เอาเราออกก่อนสิ ไม่สวมใส่ อ่า เอาออกก่อน มาใส่นี้แทนสิ เผื่อว่าจะเพิ่มอย่างอื่นได้ อ่า เพิ่มอีกสองก็เอายังมีเพิ่มอีกนิดนึง เฮ้ย มีอันนึง อันนี้ลองถอดออกก่อนแล้วลองเอาอันนี้ใส่เข้าไปแทน เฮ้ย โยนสกายเลย โอ้ย อ่านไม่ทัน อืม อันนี้ทิ้งไปซะ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า โอเค ไป เจอบุคคลที่ไม่อยากถามหา เกือบไป เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ยุ่งค่ะ เลเวลเรายังน้อยอยู่ ตอนนี้เป็นไม่ได้ชิ่งเลย เมื่อก่อนตอนเล่นก็หนีอย่างเดียวนะ ไม่กล้าสู้ ยอมรับ เฮ้ย ไปแล้ว จึงไปตบตีอีกนะ อ่า เจอหนังสือ เอ้ย ล่วงซะงั้น ที่ไหนเนี่ย ไม่ เจอปีศาจแล้ว เฮ้ย หนีหนีหนี ไม่เอา ใช้ไอเทมเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้เพิ่มพลังก่อน ต้องลองใช้ดินดู อืมโจมตีไม่โดน เสร็จละ ได้ เดี๋ยวตัวนี้จะตาย ไม่ไม่ไม่ กดผิดแสดงว่า มันชาร์จพลังแล้ว ต้องเล่นงานก่อน โอ้ยหนังสือท่านี้เราจะหมดแล้ว พลังมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ใส่น้ำดู พลังมันเยอะแค่ไหนเนี่ยมันเยอะแล้วนะโจมตีมันเยอะนะเนี่ย นี่แหละดูพลังไปเลย ตามมาดิ โอ้ธาตุไฟโจมตีแรงมากงั้นต้องใช้สายฟ้า เนี่ยทำไมธาตุสายฟ้าโจมตีเบาจัง อ้ายอย่านะ โอ้ยเกือบไปเกือบไป โอ้ยจะ <laughs> นี้เลย ธาตุไฟก็หมดเกลี้ยงไปด้วย แย่จังเลย โอ้ รอทีนึงผมชนะ ไม่ได้อีกแหม ไม่ตายก็เป็นอย่างนี้เนี่ย เอาชนะลงดู เย้ชนะทีเฮ้ย ยังจะมาอย่างนี้อีกโอ้ยโกงมาก โกงไปไหนเนี่ย เฮ้ยลืมโจมตีหัวใจ ว้ายอะไรอะขี้โกงสุดๆอะ ได้กลับมาจุดเริ่มต้นซะงั้นน่ะ เดี๋ยวเซฟก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะรอบหน้า จะชนะ